สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหา ข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ตงตงงานเข้าทำสมรักคำสิงห์น้อยใจส่งคลิปเตือนไม่เห็นหัวพ่อเดี๋ยวเจอดีแน่ งานเข้าเต็มๆเลยคราวนี้สำหรับตงตงกฤษกรกนกธรพระเอกซุปตาที่ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักกับเบสลักษวนีนักแสดงสาวมากความสามารถและลูกสาวของคุณพ่อนักชกผู้มีวลีฮิตติดปากไม่ได้โม้อย่างสมรักษ์ คำสิงห์ เมื่อล่าสุดตงตงกฤษกรได้นำคลิปวิดีโอซึ่งถูกบันทึกไว้โดยคุณพ่อของแฟนสาวมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมพร้อมกับ แนบแคปชั่น แฮชแท็กหมายสารฉบับแรกผมขอโทษครับพ่อ แล้วก็ แอด แอดน้องเบสนะครับก็บอกว่าหนูมาช่วยพี่ด้วยห้าห้าห้า โดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอดังกล่าวสมรักษ์ คำสิงห์ได้พูดถึงความน้อยอกน้อยใจของตนเองที่พักหลังมานี้ลูกสาวเรียกหาแต่ตรงๆ ตอนจะตบท้ายด้วยการฝากเนื้อฝากเตือนว่า ฝากคำเตือนว่าเดี๋ยวเจอดีแน่ ดูสิแต่ก่อน ทำอะไรพ่อมานี่พ่อมานี่ เดี๋ยวนี้พ่อนั่งอยู่แท้ๆสร้างบ้านใหม่เรียกพี่ตรงๆไปดูเสยดูสิดูดูไม่เห็นหัวพ่อเลยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเจอดีแน่ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปถูกแชร์ออกไปก็มีทั้งแฟนคลับและเพื่อนพ้องคนบันเทิงมาแซวความน่ารักและความสนิทสนมของสมรักษ์ คำสิงห์และตงตงกฤษกรกันอย่างล้นหลามพร้อมกับบอกด้วยว่าเห็นทีงานนี้พระเอกหนุ่มของเราคงต้องเตรียมตัวเอาใจคุณพ่อแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบซะแล้ว หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ